เห็นปะ
ชัดเจน
อันคือสายสัมพันธ์บึงหมอกนะครับคิวแรกแหกหมันนะครับงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านคุ้มเงินนะครับวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่กับลุงหลอด FC นะครับผมมา ผากบังไฟไปน้ำกันนะครับผู้ใดมักลีลาการผากบังไฟของลุงหลอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงหลอด FC นำนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงหลอดถ่ายคลิปงามๆสวยๆยืนตากแดดเหลี่ยมแมบแมบเลื่อมภาพเลื่อมภาพให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับความเมตตาของพี่ของน้องที่ให้การสนับสนุนเพจลุงหลอด FC ดันไปดันไปไปลูกไปดัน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 ไป ดันไปดันไปดันไป
ไปบ่ไล่ก็คิดว่าสิขึ้น
ที่รี่เลย
บ่ไล่ก็คิดว่าสิขึ้น
สุดยอดการเดินทางครับ
เบิ่งกะบ่ได้คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้ย้อนว่าข่อยละเป็นคนมักไกลย้อนว่าข่อยละเป็นคนมักไกล ออกจากบ้านหน้าซื่นตาบานออกจากบ้านหน้าซื่นตาบานยามเมื่อบานแก้เสื้อผ้าบา ทางควันกบอยู่ด้านในเบิ่งให้ก่อน อ่ะมีบอมีมีควันเจ้าของครับ
อากา ไปเป็นเกี่ยวยอดนิดนึงเด้อฟิวเด้อ
เป็นเกลียวยอดนิดนึงนะครับ
อย่า ลูกอย่าดอก เมื่อมันหักเราบอกฟิวบาน
เอา
เบิ่งไปก่อนเบิ่งไปก่อนมันบินสูง
บินสูงเนี่ยมาเห็นนะครับ
เป็นนั้นแต่เป็นเป็นเลย
ขึ้นปีแล้ว
ไฟ ข้อหางหักนะครับ
โอ้ยคอหางหัก
หัวเอียงแล้วก็เจอรถ
เจอรึกจึกแล้วนะครับผม อ่าเจอรึกจึกแล้ว
กันไปก่อนกลับมามีรุ่นนะครับ
เอากลับมามีรุ่นเหยียดออกนะครับเพิ่งหันเจอรึกจึกแล้วนะครับตอนนี้หางเหยียดออกแล้วนะครับ กลับมาเบามาเบียบได้นะครับ อ่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งใกล้ๆ กรรมการครับ
กลับมามีรุ่นเด้อก
ลับมามีลุ้นอีกแล้วนะครับ อ่ากลับ กลับมาเหยียดแล้วกลับมามีลุ้นนะครับอ่าลุ้นกันไปครับ
เห็นเราลุงสู้ไหม นี่แม่อยู่นี่
ใช่แล้วมันซูม
มันก็เบาเลยมากข่อยซุ่มให้มา
ซูม ซูมเลย
แต่ว่า
ว่าเขามีดำ
หางหักโอ้ยมาถึงสามร้อย เฮ้ยนี่แม่ตั้งกันเนี่ยนี่แม่
มึงสองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบไปนี่
เห็นปะ
ชัดเจน
ไม่ไหวหนักเลยครับระดับไม่พอครับ ตาตาโบด อาจจะได้หางหักนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนแพ้นะครับผมบังแรกเปิดหัวนะครับไล่บังแรกกระโดดซะแล้วนะครับผม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ